พิทักษ์สงฆ์สัมปนะหลวงปู่ม้วย ญาณนวโร วัดป่าเนินเกตแก้วเทพประธาน พระครูประสิทธิ์ธรรมโอภาสวัดจันทร์ ประสิทธิ์ พระครูโสพลศิลวิสุทธิ์วัดป่าหนองแก พระราชวชรวิจิตรวัดถ้ำผาปู หลวงพ่อเพ็งกุย วัดสังฆทาน หลวงปู่บุญมากัลยาณพุทโธวัดป่าโนนสมบูรณ์ พระครูโสพลกิติวรากร วัดป่านิมิตอุดมพร พระครูโชติธรรมคุณ วัดป่า สิริ วัดป่าศิลาวาสพระครูวิบูลย์ธรรมวิจิตรวัดเกาะแก้วภูซาง พระครูโสภิตธรรมนาถวัดป่าหนองสวรรค์ หลวงพ่อหัดประกโม วัดป่าพุทธธรรมผาบ่อง พระครูวิมลปุญญาธรวัดถ้ำเขาปลาง พระวุฒิสารโสพลวัดพิสารรัญญาวาสหลวงพ่อรังสรรค์ วัดวรลา ภูปฐม หลวงปู่ปั่นสมาหิโต วัดป่าสริดำรง วนาราม พระครูปัญญาสารกิจ วัดขามชุม พระอาจารย์เจษดา วัดห้วยขมิ้น พระครูประพัฒน์ สารธรรมโสภิต วัดป่าปันทกาวาสพระครูสิริสารธรรมาภรณ์วัดดอยแสงธรรม ด็อกเตอร์พระมหาสมบัติ วัดไทยรัตนวนาราม พระมหาสุพัฒน์วัดป่าบ้านดานธรรมเจดีย์พระครูศิลธรรมสังวร วัดป่าโคกใหญ่ พระครูบวรธรรมนิวิทย์วัดป่าร่มเย็น พระอาจารย์สายัน วัดป่าอนุตตโร พระกุศล วัดถ้ำเกียร์ พระครูวิสิทธิ์วีระโสพลวัดป่า อัมพวัน พระอาจารย์ พจน์วัดภูน้อย พระครูสถาพรวรเดชวัดป่า มัชชันติการาม พระมหาอัมพลวัดเกศรศิลคุณ พระครูพิริยสารคุณวัดมิ่งโพวนาราม พระครูสังฆรักษ์สมศักดิ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนป่าสมุนไพร วังน้ำเขียว พระครูประชานวัดสังฆรา นุสรณ์ธรรมสถาน อันนี้เป็นรายนามครูบาอาจารย์ที่ ได้กราบอาราธนานิมนต์เจริญพระพุทธมนต์นะครับ ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาถึงแล้วก็กราบ นิมนต์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ ขึ้นสู่ ด้านในเจดีย์นะครับตอนนี้คณะศิษยานุศิษย์ที่ ได้ เดินทาง มาถึง ยังวัดป่าวุฒารามแล้วท่านไหนที่จองเป็นเจ้าภาพผ้าไตร จองเป็นเจ้าภาพที่ทางวัดได้ประชาสัมพันธ์ก็ให้ท่านได้เตรียมเพื่อที่จะเข้าถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับสำหรับญาติโยมที่จองเป็นเจ้าภาพกระเช้า599 บาทเพื่อที่จะถวายพระมหาเถระจำนวน40 รูปที่เจริญพระพุทธมนต์ในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ท่านได้เตรียมเอาไว้นะคุณโยมนะที่จะเข้าถวายรวมไปถึงผ้าไตรก็จะได้ประกาศรายชื่อส่วนผ้าไตรนั้นจะถวายพระเจ้าหน้าที่แล้วก็พระเจ้าหน้าที่จะเข้าไปถวายครูบาอาจารย์ให้ด้านในถ้าหากว่าให้ผู้หญิงเข้าไปจะลำบากนะครับครูบาอาจารย์นั่งอยู่บนพื้นเวลาที่เราเดินผ่านไปผ่านมาก็อาจจะไม่เหมาะสมไม่สมควรนะครับเพื่อเป็นการแสดงความเคารพในพระเดชพระคุณหลวงปู่ของพวกเรานะครับก็ให้ถวายอยู่ด้านนอกแล้วครูบาอาจารย์ที่เป็นพระเจ้าหน้าที่จะนำผ้าไตรนั้นไปถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ญาติโยมผู้เป็นเจ้าภาพอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนที่เดินทางมาร่วมในงานฉลองเจดีย์ทิตปุญญานุสรณ์ในครั้งนี้สำหรับกิจกรรมในค่ำคืนวันนี้ตั้งแต่เช้าญาติโยมได้ร่วมกันทำบุญเป็นเจ้าภาพ